สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอรวบรวมนักแสดงซีรีส์ที่เราคุ้นหูกันก็คือ F4 ค่ะหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อไทยว่ารักใสๆหัวใจสี่ดวงกันค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีการนำมารีเมคก็หลายครั้งหลายเวอร์ชันแล้วนะคะซึ่งแม่อ้อยนะคะได้รวบรวมเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันของ F4 มาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า F4 ผ่านมาแล้วกี่เวอร์ชันค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยชมเวอร์ชันไหนกันบ้างและชอบนักแสดงคนไหนกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแต่ก่อนอื่นค่ะแม่อ้อยต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าแม่อ้อยอาจจะไม่ได้ชมทุกเวอร์ชันแต่เท่าที่เคยชมค่ะก็จะมีเวอร์ชันแรกเวอร์ชันไต้หวันยอมรับเลยค่ะว่ายุคนั้นในเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วติดงอมแงมมากจริงๆค่ะและหลังจากนั้นนะคะที่เคยชมค่ะก็จะมีเวอร์ชันเกาหลีเวอร์ชันจีนปี สองพันสิบแปด และเวอร์ชันล่าสุดค่ะก็คือเวอร์ชันไทยนะคะที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้นำแสดงโดยน้องไบรท์และก็น้องตูนั่นเองค่ะและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลส่วนไหนค่ะตกบกพร่องไปอย่างไรแม่ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ เรามาชมความเป็นมากันก่อนนะคะ F4 ค่ะย่อมาจาก Flower Four นะคะหรือดอกไม้ทั้งสี่ที่สร้างมาแล้วทั้งหมดประมาณ สิบ เวอร์ชั่นค่ะซึ่งก็จะเป็นอนิเมะหนึ่งเวอร์ชั่นภาพยนตร์หนึ่งเวอร์ชันและก็สร้างเป็นซีรีส์อีก แปด เวอร์ชันด้วยกันค่ะสำหรับซีรีส์นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวอร์ชันไต้หวันค่ะออกอากาศปี สองพันหนึ่ง เวอร์ชันญี่ปุ่น สองพันห้า เวอร์ชันจีนแผ่นดินใหญ่นะคะแล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันเกาหลีออกอากาศเมื่อปี สองพันเก้า ต่อด้วยเวอร์ชันอเมริกาปี สองพันสิบสาม เวอร์ชันอินเดียปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ต่อมาด้วยเวอร์ชันจีน สองพันสิบแปด และล่าสุดค่ะเวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า ทุกคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะโดยในทุกเวอร์ชันนะคะจะมีแกนเรื่องไปในทิศทางเดียวกันนะคะซึ่งแต่ละตัวละครจะมีการเปลี่ยนชื่อไปให้เข้ากับประเทศนั้นๆนะคะก็คือเรื่องราวของสาวน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนหรูไฮโซซึ่งมีหัวโจกก็คือพวก F4 เป็นหนุ่มหล่อพ่อรวยมีอิทธิพลค่ะหากใครทำให้กลุ่มนี้ไม่พอใจค่ะก็จะโดนนักเรียนในโรงเรียนกลั่นแกล้งแต่ด้วยความสู้คนของสาวน้อยคนนี้ทำให้พระเอกนั้นถูกใจก่อนที่เรื่องจะจบว่าทั้งคู่นั้นรักกันในที่สุดค่ะ และสำหรับจุดเริ่มต้นของซีรีส์ F4 ค่ะก็ได้ดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนมังงะฉบับญี่ปุ่นที่มีชื่อเรื่องว่าฮานาโยริดังโกะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Boys over Flowers ค่ะหรือในภาษาไทยว่าสาวแกร่งแรงเกินร้อยในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะผลงานชื่อดังของอาจารย์คามิโอะโยโกะลงตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารมาการเร็ตฉบับรายเดือนของทูเอชะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง สองพันสาม รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด เล่มจบค่ะ การ์ตูนเรื่องนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นการ์ตูนติดอันดับขายดีตลอดกาลในญี่ปุ่นมียอดขายทะลุ หกสิบเอ็ด ล้านเล่มนับถึงปี สอง พันสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับอย่างล้นหลามทีเดียวเลยค่ะ และต่อมาไม่นานนะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็ได้มีการนำมังงะญี่ปุ่นมาสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะคะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยนักแสดงสาวชื่อดังอุจิดะยุกิรับบทเป็นมาคิโนะซึคุชิ เรียกได้ว่าในเวอร์ชันภาพยนตร์นี้เองนะคะ สามารถสร้างฐานยุคบุกเบิกให้กับแก๊ง F4 เวอร์ชันญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของต้นฉบับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความที่เป็นภาพยนตร์นะคะ จึงทำให้เนื้อเรื่องกระชับน่าดู และได้รับกระแสตอบรับดีกว่าอนิเมะเป็นอย่างมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันบุกเบิกของเรื่อง F4 ก็ว่าได้นะคะ และมีอิทธิพลต่อเวอร์ชันอื่นๆเป็นอย่างมากค่ะ และต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ ก็ได้มีการดัดแปลงมาเป็นซีรีส์อนิเมะญี่ปุ่นที่มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนค่ะ โดยสตูดิโอโทอิแอนิเมชันค่ะ ฉายทางช่องทีวีอาชาฮิที่ว่าด้วยเรื่องของเด็กสาวฐานะปานกลาง และได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนของเหล่าไฮโซ จึงทำให้ชีวิตของเธอนะคะ ปั่นป่วนวุ่นวาย เมื่อเธอได้เข้ามาพัวพันกับหนุ่มหล่อฐานะไฮโซอย่างแก๊ง F4 นั่นเองค่ะ ทำให้ชีวิตที่สุดแสนจะธรรมดาธรรมดาของเธอนะคะ วุ่นวายชวนปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันนะคะ การกลั่นแกล้งของโดเมจิจอมร้ายกาจนะคะ ก่อให้เกิดจุดเริ่มต้นสำคัญของความสัมพันธ์ทั้งคู่ค่ะ และหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานนะคะ ก็ได้มีการนำมังงะมาสร้างเป็นซีรีส์ในรูปแบบละครอีก แปด เวอร์ชันด้วยกันค่ะ เรามาดูกันสิคะว่ามีเวอร์ชันไหนกันบ้าง แล้วคุณผู้ชมนะคะ ดูเวอร์ชันไหนบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ เริ่มจากเวอร์ชันแรกปี สองพันหนึ่ง นะคะ ทางไต้หวันก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์นำมารีเมคและสร้างเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า Meteor Garden หรือในชื่อไทยว่ารักใสๆหัวใจสี่ดวง หรือ F โฟร์ เวอร์ชันไต้หวันค่ะ ออกอากาศปี สองพันหนึ่ง เรตติ้งดีเกินคาดค่ะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ดังเป็นพลุแตก แถมยังสร้างเพลงดัง เช่นลิวซิงหยู เป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกไปทั่วเอเชียค่ะ และเพลงอื่นๆอีกนับสิบเพลงค่ะ รวมถึงสามารถแจ้งเกิดให้กับนักแสดงนำในยุคนั้นเลยค่ะ อย่างเจอรี่เหยียนมาในบทของเต้ามิงซื่อหรือฉายาของเขาคือไอหัวสับปะรดนั่นเองค่ะ และถ้าใครได้ชมเวอร์ชันนี้นะคะ ก็คงจะจำกันได้ดีกับคำฮิตติดปากที่ว่าถ้าคำขอโทษใช้ได้ผล ตำรวจจะมีไว้ทำไมค่ะ ซึ่งก็เป็นพระเอกของเรื่องแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊ง F โฟร์ ค่ะ ตามมาด้วยวิกโจค่ะ หรือใจมาในบทของหัวเจ๋อเลยค่ะ ต่อด้วยเคนจูมาในบทของซีเหมิน แล้วก็แวนเนสวูมาในบทของเหมยจัวค่ะ ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะก็คือสวีซีหยวนหรือต้าเอสค่ะ มาในบทของซันชัยนะคะ ผู้ที่ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นกับตนเอง พร้อมงัดข้อกับแก๊ง F โฟร์ ผู้ทรงอิทธิพลประจำมหาวิทยาลัยค่ะ จนเธอสามารถเอาชนะใจไอหัวสับปะรดหรือว่าเต้ามิงซื่อหัวหน้าแก๊ง F โฟร์ พระเอกของเรื่องได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวความรักใสๆนะคะ ที่มัดใจคนดูได้อยู่หมัดทั่วทั้งเอเชีย เรียกได้ว่าโด่งดังแบบสุดๆไปเลยในยุคนั้นนะคะ ทั้งๆที่ในยุคนั้นนะคะยังไม่มีสื่อโซเชียลอย่างทุกวันนี้นะคะ และจากความปังของซีรีส์ชุดนี้นะคะทำให้มีภาคสองต่อมาอีก ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งสี่หนุ่มนะคะ เรียนจบมหาวิทยาลัยอิงเต๋อแล้วส่งให้ Meteor Garden เป็นต้นฉบับซีรีส์เรื่องแรกที่สุดโด่งดังของตระกูล F โฟร์ อีกด้วยค่ะ หลังจากกระแสความโด่งดังของ Meteor Garden ที่มีมาอย่างไม่ขาดสายจนนำให้ปี สองพันห้า ทางฝั่งญี่ปุ่น หรือเจ้าของต้นฉบับ Flower Four เองได้นำมาสร้างซีรีส์เป็นของตนเอง โดยใช้ชื่อเดียวกับมังงะ ก็คือฮานาโยริดังโกะหรือมีชื่อไทยว่ารักใสๆหัวใจเกินร้อย ส่วนแก๊ง F4 ค่ะนำแสดงโดยพระเอกชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างมัตสึโมโตะจุน มาในบทของโดเมียวจิซึคาสะ และก็ตามมาด้วยโอกุริชุน มาในบทของฮานาซาวะรุอิ ตามมาด้วยมัตสึดะโชตะมาในบทของนิชิคาโดะโซจิโร่และเพิ่มพระเอกคนหนึ่งนะคะอาเบะเทสึโยชิมาในบทของมิมาสกะอากิระ ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะก็คืออิโนอุเอะมาโอะมาในบทของโทสึคุชิมากิโนะ ต่อมาในปี สองพันเก้า ค่ะก็ได้มีการนำมารีเมคอีกครั้งโดยประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องซีรีส์ก็คือเกาหลีใต้ก็ได้นำซีรีส์ F โฟร์ มาทำในเวอร์ชั่นของตนเองโดยใช้ชื่อว่า Boys Over Flowers ค่ะหรือมีชื่อไทยว่ารักฉบับใหม่หัวใจสี่ดวงในส่วนแก๊ง F โฟร์ ค่ะก็ได้หนุ่มลีมินโฮขวัญใจสาวๆนะคะมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องนะคะที่ชื่อว่ากูจินเพียวตามด้วยพระรองค่ะที่แสนจะอ่อนโยนคิมฮยอนจุงมาในบทของยุนจีฮูคิมบอมรับบทเป็นโซอีจอง คิมจุน รับบทเป็นอูบิน และนางเอกของเรื่องค่ะก็คือคูฮเยซอน รับบทเป็นกึมจันดีค่ะ เรียกได้ว่าในขณะนั้นซีรีส์เกาหลีนะคะกำลังเป็นกระแสฮอตฮิตในเมืองไทยค่ะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมจากสาวไทยไปไม่น้อยกว่ากันเลยค่ะ ส่งผลให้ลีมินโฮแล้วก็คิมฮยอนจุงโด่งดังทั่วเอเชียมากขึ้นค่ะ และรวมไปถึงนางเอกของเรื่องอย่างคูฮเยจอนที่ขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอตของเกาหลีอีกคนค่ะ และรวมไปถึงนักแสดงทุกคนนะคะก็ได้รับชื่อเสียงที่ดีเช่นกันค่ะหลายคนยกให้เวอร์ชันนี้นะคะดีเทียบเท่ากับเวอร์ชัน สองพันหนึ่ง ก็คือเวอร์ชันไต้หวันอีกด้วยค่ะ และในปีเดียวกันปี สองพันเก้า นะคะทางด้านจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะก็นำมาทำบ้างค่ะและใช้ชื่อว่า Meteor Shower ค่ะซึ่งก็แปลว่าฝนดาวตกโดยจีนนะคะได้นำมาปรับในรูปแบบที่เป็นตัวเองค่ะทั้งรูปลักษณ์ตัวละครและก็ชื่อเป็นสำเนียงจีนมากยิ่งขึ้นค่ะรวมทั้งยังมีการเปลี่ยนชื่อแก๊งของพระเอกจาก F โฟร์ ที่มาจาก Flower โฟร์ มาเป็น เอช โฟร์ ซึ่งมาจาก High โฟร์ อีกด้วยค่ะและในเวลาต่อมาค่ะหลังจากที่มีการออกอากาศไปเพียงไม่กี่ตอนนะคะก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ยับทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครค่ะเพราะว่าแฟนละครเนี่ยจะติดภาพลักษณ์ของตัวเอกแต่ทางด้านนางเอกของเรื่องเจิ้งสวงค่ะกลับได้รับกระแสตอบรับที่ดีค่ะบางก็ว่านี่คือสัญชัยที่น่ารักของ F โฟร์ ประมาณนั้นค่ะสำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะนำแสดงโดยจางหานมาในบทของมู่ยงหยุนไห่หรือเดิมก็คือเต้าหมิงซื่อนั่นเองค่ะส่วนพระรองนะคะอีเฮ้าหมิงมาในบทของตวนมู่เลยซึ่งก็คือหัวเจ๋อเล่ยนั่นเองค่ะส่วนซีเหมินค่ะผู้ที่มารับบทนี้ก็คือจูจือเซียวเปลี่ยนชื่อในภาษาจีนก็คือสร้างกวนรุ่ยเชียนส่วนเหมยจั่วก็คือเว่ยเฉินมาในบทของเย่ซัวค่ะและสำหรับนางเอกของเรื่องซันชัยนะคะผู้ที่มารับบทนี้ก็คือเจิ้งสวงมาในชื่อจีนว่าชู อิ๋วเชียนค่ะ ถึงแม้ว่ากระแสโดยรวมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แต่นางเอกก็ได้รับเสียงชื่นชมในความน่ารักอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงในเนื้อเรื่องนะคะ กลับให้ความสำคัญที่เพื่อนพระเอกอย่างซีเหมินและก็เหมยจั่วมากขึ้นค่ะ ต่อมาในปี สองพันสิบสาม นะคะ ฝั่งอเมริกาค่ะ ก็ได้นำมารีเมคด้วยเหมือนกันค่ะ โดยใช้ชื่อว่า Boys Before Friends ค่ะ ซึ่งกระแสตอบรับเวอร์ชันอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชื่นชมกันสักเท่าไหร่นักนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งเอเชียค่ะ จึงทำให้เวอร์ชันนี้ไม่มีกระแสเปรี้ยงปังเท่าที่ควรค่ะสำหรับพระเอกแสดงนำก็คือโจเซฟ อัลมานีค่ะ ส่วนนางเอกก็คือเลเล่เลเบรเกอร์ค่ะ และเวอร์ชันต่อมาในปี สองพันสิบสี่ นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันอินเดีย ก็มีการนำมารีเมคในชื่อของไกซิเย ยาริอัน โดยมีพระเอกของเรื่องก็คือปาดแซมทัน และในเวลาต่อมานะคะก็คือเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่ะ จีนก็ได้หยิบซีรีส์ชุดนี้มาปัดฝุ่นอีกครั้งนะคะ หลังจากซีรีส์เกาหลีเมื่อปี สองพันเก้า นะคะ ก็เกือบ สิบ ปีแล้วที่จีนได้หยิบเรื่องนี้นำมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชื่อเดิมเหมือนเมื่อเวอร์ชันแรกก็คือ Meteor Garden สองพันสิบแปด ค่ะ หรือรักใสๆหัวใจสี่ดวง สองพันสิบแปด ค่ะ สร้างโดยทีมงานชุดเดิมจากเวอร์ชันไต้หวันปี สองพันหนึ่ง ค่ะ รวมถึงผู้กำกับคนเดิมอีกด้วยค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แค่ประกาศรายชื่อแก๊ง เอฟ โฟร์ ออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงเวอร์ชัน สองพันสิบแปด นะคะ โดยได้พระเอกหนุ่มหล่อหน้าใหม่มาแรงอย่างดีแลนหวัง มารับบทเต้ามิงซื่อค่ะ ดาเลนเฉินค่ะมาในบทของหัวเจ๋อเลย อูซีเจ๋อมาในบทซีเหมิน ส่วนเหมยจั่วก็คือเหลียงจิ้งคิงค่ะ และนางเอกของเรื่องนะคะ อย่างซันชายเนี่ยผู้ที่มารับบทนี้ก็คือเซินทรีเรียกได้ว่าเวอร์ชันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันค่ะว่าดีเหมือนเวอร์ชันแรกหรือไม่ แต่หลังจากที่มีการออกอากาศแล้วก็ดีเกินคาดทีเดียวค่ะ ส่งผลให้นักแสดงนำในเรื่องโด่งดังไปทั่วเอเชียเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะพระเอกของเรื่องดีแลนหวังหรือวังเฮอร์ตี้ค่ะ ขึ้นแท่นเป็นพระเอกสุดฮอตที่มาขโมยหัวใจสาวๆไปทั่วเอเชียเลยค่ะ ส่วนทางด้านนางเอกนะคะ ก็โด่งดังไม่แพ้เช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าเวอร์ชันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาแรงเหมือนเวอร์ชันแรกปี สองพันหนึ่ง แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับซีรีส์เวอร์ชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเวอร์ชันของไทยเรานะคะ ที่ใช้ชื่อว่า F โฟร์ Thailand Boys over Flowers ค่ะ หรือมีชื่อไทยว่าหัวใจรักสี่ดวงดาวค่ะ ซึ่งก็กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า ออกอากาศทุกคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเค้าโครงเรื่องเดิมนะคะ แต่รายละเอียดก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยค่ะสำหรับนักแสดงนำนะคะ เริ่มจากไบรท์ วชิรวิชญ์ค่ะ มาในบทของไทม์ค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่ม เอฟ โฟร์ ค่ะทายาทเศรษฐีสุดยอดพระเอกสายบวกค่ะ ที่มีความใจร้อนและเอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะ ดูภายนอกเขาจะเป็นคนไร้ ร้ายๆนะคะชอบใช้อิทธิพลให้คนกลัวค่ะแต่อีกมุมหนึ่งภายในใจของไทม์นะคะก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายและต้องการความรักที่จริงใจค่ะสำหรับพระรองคนต่อมานะคะก็คือวินเมธวินค่ะมาในบทของกวิน character นะคะจะมีความลึกสูงมากค่ะหน้าฉากเป็นเพย์บอยผู้ชายเจ้าชู้แบบผู้ดีมีเสน่ห์แบบสุดๆเลยค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะกวินก็จะมีมุมดราม่าที่รุนแรงค่ะและต้องแบกเส้นเรื่องที่ทรงพลังของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะคนต่อมาค่ะนานิ หิรัญกฤษฎิ์ค่ะรับบท เอ็ม เจ ค่ะจอมวางแผนของแก๊ง F โฟร์ ค่ะลูกชายนักธุรกิจนะคะที่กล้าได้กล้าเสียผู้มาพร้อมกับความฉลาดและก็ทรงอิทธิพลค่ะคนต่อไปค่ะดิว จิรวรรตน์ค่ะรับบทเป็นเรนค่ะดูมาดนิ่งผู้ที่ดูแข็งนอกแต่ข้างในเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจอ่อนโยนละลายใจหญิงที่มีความมาดขรึมเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะแล้วก็เป็นรักแรกของนางเอกอีกด้วยค่ะ และสำหรับนางเอกของเรื่องนะคะก็คือตูต้นตะวันค่ะมาในบทของกอย่านางเอกสาวผู้สดใสและยังมีหัวใจสุดแกร่งค่ะผู้ที่มาต่อกรกับความไม่ยุติธรรมจากแก๊ง F โฟร์ ที่มีความอดทนและก็ความใจแกร่งของเธอนะคะทำให้พระเอกมาตกหลุมรักอย่างจังค่ะ สำหรับ F โฟร์ Thailand นะคะตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ทุกคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่อง GMM ยี่สิบห้า ค่ะซึ่งก็กำลังเข้มข้นทุกขณะทีเดียวนะคะแฟนละครซีรีส์ F โฟร์ ก็ติดตามชมกันได้นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน วี ไอ ยู ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น F โฟร์ ในเวอร์ชันต่างๆเท่าที่ผ่านมานะคะและเท่าที่แม่อ้อยเรียบเรียงมาได้ค่ะในแต่เวอร์ชันเท่าที่ผ่านมานะคะและเท่าที่แม่อ้อยเคยชมค่ะซึ่งก็ไม่ได้ชมทุกเวอร์ชันนะคะแต่ที่ติดมากๆในยุคนั้นก็คือเวอร์ชันไต้หวันค่ะถึงขนาดซื้อซีดีของแท้เก็บไว้ดูถึงตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะและหลังจากนั้นเมื่อมีเวอร์ชันอื่นๆตามมาค่ะแม่อ้อยก็ได้ชมเช่นเดียวกันนะคะเช่นเวอร์ชันเกาหลีค่ะเวอร์ชันจีนปี สองพันสิบแปด หรือเวอร์ชันล่าสุดค่ะก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเป็นเวอร์ชันไทยค่ะที่น้องไบรท์เล่นคู่กับน้องตูก็น่ารักเช่นเดียวกันค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยชมเวอร์ชันไหนกันบ้างและเวอร์ชันไหนอยู่ในใจมากที่สุดก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ